สวัสดีครับ วันนี้จะพาชม ภายใน คิตตี้ครับ รถ Honda City ปี 2012 นะครับ ติดตามไปชมนะครับ คันนี้มีหุ้มเบาะหน้าหลัง แผงประตู 4 บาน หุ้มพวงมาลัยด้วยนะครับ รวมคอนโซลกลาง ผลงานประมาณนี้นะครับ เบาะคู่หน้านะครับ ถ่ายตอนแดดแรงๆครับ แผงประตูครับ เดี๋ยวดูเบาะหลังครับ แจ่มเลยครับขอบคุณลูกค้ามาจากอยุธยานะครับคันนี้ มาทำที่ร้านแหลมฉบังการเบาะครับ เดี๋ยวตามไปดูฝั่งโน้นนะครับ พวงมาลัยครับ สีชมพูล้วน ผลงานประมาณนี้นะครับสนใจมาได้เลยนะครับแหลมฉบังการเบาะ มีโลโก้ให้ด้วยครับ มาดูเบาะหลังฝั่งนี้นะครับ ติดต่อมาได้นะครับแหลมฉบังการเบาะ 0898999147 ราคาแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันครับ ซิตี้ตัวนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ